บุรีรัมย์เขย่าตลาด ยื่น ห้า ล้าน ล่ายศกรบูรพา ดาวยิงอนาคตไกล ชลบุรีปฏิเสธทันควัน หวังปั้นทำกำไรระยะยาว บิ๊กดีลไทยลีก ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยื่นข้อเสนอ ห้า ล้านบาท ขอซื้อตัวยศกรบูรพากองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของชลบุรี เอฟ ซี สะเทือนวงการซื้อขายนักเตะไทยลีก ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มหาอำนาจลูกหนังไทย ตกเป็นข่าวว่าได้เดินเกมรุกครั้งสำคัญ ด้วยการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อขอซื้อตัวเจ้าเท่ยศกรบูรพากองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงวัยเพียง สิบเก้า ปี ของฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี มาร่วมทัพ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากเจ วรพัฒน์อรุณภักดี ผู้สื่อข่าวสายฟุตบอลไทยชื่อดัง ผ่านช่อง YouTube ของตนเอง โดยระบุว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า ห้า ล้านบาท ให้กับชลบุรี เอฟ ซี เพื่อพิจารณาปล่อยตัวดาวยิงอนาคตไกลรายนี้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในสไตล์การเล่นที่ดุดัน กล้าได้กล้าเสีย มีความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม และที่สำคัญคืออายุยังน้อยมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกล อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดระบุว่า ข้อเสนอดังกล่าวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ถูกทางชลบุรี เอฟ ซี ตอบปฏิเสธกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยให้เหตุผลในลักษณะที่ว่ายังไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในเวลานี้ แหล่งข่าววงในเผยว่า ฉลามชลมองว่ายศกรบูรพาคือเพชรเม็ดงามที่สโมสรต้องการเก็บไว้เพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไป และเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต อีกทั้งยังเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของเจ้าเท่หากได้รับการเจียระไนอย่างถูกวิธี จะสามารถสร้างมูลค่าและทำกำไรให้กับสโมสรได้มากกว่าข้อเสนอ ห้า ล้านบาทนี้อีกหลายเท่าตัวในวันข้างหน้า แม้ว่าดีลนี้จะยังไม่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความตาถึงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มองเห็นศักยภาพในตัวดาวยิงวัยทีนรายนี้ ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชลบุรี เอฟ ซี ที่จะปกป้องและพัฒนาสมบัติล้ำค่าของตนเอง ต้องติดตามกันต่อไปว่า อนาคตของยศกรบูรพาจะลงเอยเช่นไรในตลาดนักเตะรอบนี้หรือในอนาคต
ออสมา เผยก่อน บุรีรัมย์ดวลลำพูนในนัดชิงรีโวคัพ กุนซือทัพปราสาทสายฟ้า ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยสนับสนุนในการสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ออสมาลอส หัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เผยก่อนทีมจะพบลำพูนวอริเออร์ แต่สิ่งที่จะพูด ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ เราเผชิญกับความท้าทายมากมาย และความท้าทายเหล่านี้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับท่านประธานสโมสร ผู้เล่นของผม ทีมงานด้านเทคนิคต่างๆ และแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผมลืมครอบครัวไม่ได้ พวกเธอคือพลังงานของฉัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันศึกรีโวคัพ สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับลำพูนวอริเออร์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาที่สนาม บี จี สเตเดียม
ชลบุรี เปิดตัว อูเคอร์ ฟาลิงเกน ศูนย์หน้าฟอร์มแรงล่าตาข่าย ฉลามชล ประกาศคว้าตัวดาวยิงฟอร์มฮอตวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการ ชลบุรี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก เปิดตัว อูเคอร์ ฟาลิมเกน เข้ามาเสริมทัพรายแรกในถิ่นชลบุรีไดคินสเตเดียม โดยอูเคอร์ฟาลิมเกน ได้เดินทางมาเซ็นสัญญาและเปิดตัวร่วมกับธีรศักดิ์โพอ้น ผู้จัดการทีมเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะร่วมฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมชลบุรี เอฟ ซี เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก เป็นครั้งแรกในวันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นไป สำหรับอูเคอร์ฟาลินเกน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอล โดยการเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรโกรนิงเกน ทีมดังในลีกเนเธอร์แลนด์ ก่อนจะได้รับโอกาสในการลงเล่นในฐานะนักเตะอาชีพครั้งแรกกับสโมสร โอ เอ็น เอส สนีกในปี สองพันสิบเก้า จากนั้นย้ายไปแคทไวฮาเคเมสบอยส์และได้ย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศลักเซมเบิร์ก กับสโมสรวิกตอเรียโรสพอนและ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ดูเดแลง ล่าสุดกับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในศึกเมืองไทยลีกเลกที่ สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ยิงไปทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบสอง นัด
สุดช็อก คิมซังซิก บอกอาโมริม คว้าเหงียนไฮลอง ร่วมทีมแมนยู ควันหลังหลังแมตช์ประวัติศาสตร์ อาเซียนออลสตาร์ทำช็อกแฟนปีศาจแดง โค่นเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดีกรีรองแชมป์ยูโรปาไปอย่างสุดช็อก หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมการแข่งขันแมตช์อุ่นเครื่องนัดพิเศษ ที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาลิล ประเทศมาเลเซีย หนึ่งในนักเตะถูกพูดถึงอย่างมาก คือเหงียนไฮลอง นักเตะทีมชาติเวียดนาม ที่พยายามจะแจ้งเกิดอยู่หลายครั้ง แต่กลับใช้โอกาสเปลือง ล่าสุด คิมซังซิก หัวหน้าโค้ชทีมอาเซียนออลสตาร์ให้สัมภาษณ์ถึงชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ช่องถ่ายทอดสด บุรีรัมย์ปะทะลำพูนวอริเออร์สรีโวคัพรอบชิงชนะเลิศ ชี้ชะตาแชมป์ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สิบแปด นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง True Ball ไทยวัน การแข่งขันศึกฟุตบอลรีโวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบลำพูนวอริเออร์ส วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนาม บี จี Stadium ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง True Ball ไทยวัน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่รอช้า ปิดฤดูกาลปุ๊บ สั่งรื้อหญ้าสนามใหม่ทันที เตรียมช้างอารีนาให้พร้อมเต็มสูบรับศึกซีซั่นหน้า ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทย ไม่ปล่อยให้แฟนบอลต้องรอนาน ประกาศศักดาความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ ทันทีที่ม่านการแข่งขันไทยลีก ฤดูกาลล่าสุด รวดปิดฉากลง ด้วยการสั่งยกเครื่องพื้นสนามช้างอารีนารังเหยาวสุดอลังการของทีมครั้งใหญ่ โดยทำการเปลี่ยนพื้นหญ้าใหม่ทั้งหมด การตัดสินใจดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมา มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลและผู้สันทัดกรณี ถึงสภาพพื้นสนามในบางนัด ที่ดูจะลื่นเป็นพิเศษ ซึ่งอาจส่งผลต่อการแล่นของนักกีฬา ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจึงไม่รีรอที่จะดำเนินการปรับปรุงครั้งสำคัญนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าสังเวียนแข้งของพวกเขาจะกลับมามีคุณภาพสูงสุด สมบูรณ์แบบ และพร้อมสำหรับการแข่งขันในทุกรายการที่รออยู่ในซีซั่นหน้า ปฏิบัติการปูพรมเขียวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ถึงความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพของทัพปราสาทสายฟ้า ในการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับทุกความท้าทาย แฟนบอล จี ยู สิบสอง เตรียมพบกับพื้นสนามช้างอารีนาในโฉมใหม่ ที่จะส่งเสริมให้นักเตะโชว์เพนแข้งได้อย่างเต็มศักยภาพ และยกระดับประสบการณ์การชมเกมให้สุดยอดยิ่งขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง จับตาดูความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ดี